สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั้นมนุษย์ต่างดาวที่ลืมตาไม่ขึ้นกัน ทำหนังตาให้มันปรือๆ ก็จะใช้รูปทรงกลมสร้างหู อยากจะให้หูมัน พับลงมาหน่อยนะคะ ก็เลยใช้มาร์กในการช่วย จำกัดพื้นที่นะ ถ้าเกิดมาร์กแล้วมันไปติดข้างหลังก็ไม่เป็นไร undo สิคะ แล้วก็มาร์กใหม่นะคะ นี่ก็ปรับหูลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ข้างในหูมันลึกเข้าไปนิดนึง ค่อยค่อยปาดตกแต่งรูปทรงไปให้เป็นตามที่เราต้องการนะคะ หูให้มันตกตกปกปกหน่อย ปกติแล้วชอบวันไหนกันมากที่สุดคะในสัปดาห์ <laughs> ถ้าถามอย่างนี้อาจจะยาก ถ้าไม่ชอบล่ะคะ พลอยไม่ได้ไม่ชอบวันจันทร์นะ ตอนที่ไปทำงานบริษัทนี่วันที่พลอยไม่ชอบก็คือวันพุธ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เหมือนมันอีกตั้งสองวันแน่กว่าจะหยุดอะไรประมาณเนี้ย อืม อันนี้พลอยก็ทำ ไม่เชิงเป็นเขานะคะ เรียกว่าเป็นหนวดรับสัญญาณของน้อนละกัน วันนี้พยายามจะใช้ symmetry นะคะ อ่า ปรับทรงตัวนิดนึงให้มันดูเหมือนด้วง แล้วก็ใส่ขานะคะ วันนี้จะให้ใส่ชุดเหมือนกึ่งๆ จะเป็นชุดมนุษย์อวกาศนะ แต่ว่าไม่เต็ม ไม่เต็มสูบขนาดนั้น ปรับทรงกางเกงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะมาปรับซ้ำอีกนะ ตอนนี้ใส่แขน ใช้รูปทรงกลมเหมือนเดิมค่ะ เวลาทำตัวอะไรตะมุตะมินี่ส่วนใหญ่ก็ใช้รูปทรงกลมนะ วันนี้จะให้เขาทำท่านั่ง นั่งจ่องๆอยู่ แบบว่าเป็น วันที่มีใครก็ไม่รู้มาปลุกนะคะ อาจจะเป็นเสียงของวันใหม่นี่ แต่ว่าเรานั้นยังไม่อยากตื่น ใส่นิ้วเข้าไป มีเสียงก่อสร้างอยู่ได้ยินไหมคะ อาจจะรำคาญนิดนึงนะ แต่ทำไงไม่ได้จริงๆ มันอยู่ใกล้กับที่อยู่มากๆเลย เวลาที่เราปั้นไปนะคะ ไม่ต้องกังวลมากนะ ถ้ามันไม่สวยผิดพลาดอะไรเงี้ย มันก็ undo redo ได้ แล้วก็ทำใหม่ได้ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปจนกว่าเราจะได้ shape ที่เราชอบนะคะ อันนี้พลอยก็ค่อยๆปรับนิ้ว เรียกว่าเป็นงานค่อยๆเก็บนะ ตรงแขนเมื่อกี้ก็เก็บไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพลอยก็จะใส่ ชุดให้เขาด้วย ตอนนี้ก็ปรับรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พื้นให้ด้วยนะ อยากจะให้นอนนั่งบนเบาะ ใส่ปลอกคอให้นอนด้วย ล้อเล่น ไม่ใช่ปลอกคอนะคะ เป็นเหมือนกับ อ c เซสซอรี่บางอย่าง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร ให้คิดกันเอาเอง เหมือนที่อัลฟาบอกไว้ว่าไม่บอกให้ทาย เจาะปากให้นอนหน่อยนะคะ เติมริมฝีปากให้ด้วย ใช้บรัชเติมนะคะ แล้วก็ค่อยๆ smooth เก็บไป บางที่พลอยก็ทำหลายครั้งนะคะ จนกว่ามันจะได้ shape ที่เราชอบ ถ้าเกิดว่าใช้ brush เติมดินแล้วมันไม่ชอบ ก็อาจจะใช้ move ดึง ถ้าใช้ move แล้วไม่ชอบอีก ก็อาจจะใช้ in-face ช่วยนะคะ ก็ลองหลายๆแบบนะ อ่า อันนี้ก็ได้ส่วนหลักๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ คือจะลองขยับหัวให้ดู แล้วก็คงเห็นสินะว่าเราไม่ได้ตั้งชื่อ <laughs> แต่ละโมเดล เพราะเราขี้เกียจนั่นเอง อ่า ขยับกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก ขยับไปทำไมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้จะใส่ฐานแล้วนะคะ ฐานก็จะทำเป็นเบาะเบาะกลมๆแบบไม่มีที่มาที่ไป คล้ายๆบิสกิตเหมือนกันดูไปแล้ว นี่ก็จะแปะเป็นเหมือนหมุดผ้านะลงไป อ่า เรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้นอนนั่งนะคะ ปรับให้เนื้อของผ้าเนี่ยมันสูงขึ้นไปถึงก้นเขาดูมัน support พอดีนะ อันนี้จะทำพระจันทร์แบบลวกๆ ลวกแป๊บเดียว นี่ เอาทรงกลมสองอันมาตัดกันนะคะ แล้วก็ smooth ได้พระจันทร์มาแล้ว เดี๋ยวจะใส่ดาวเพิ่มซะหน่อย ตอนนี้เราก็ปรับองศาไปนะคะ ว่าเราอยากจะให้มันวางอยู่ตรงไหน นี่พลอยก็ปรับไปปรับมาได้สุดท้าย final look ที่แบบนั้นนะคะ ทีนี้จะลองมาใส่สีให้ดู ว่าการใส่สีเนี่ยมันก็มีผลมากเหมือนกัน ถ้าเราใส่สีเป็นโทนเย็นเนี่ย คนเรามันไม่คุ้นเคยกับผิวหนังมนุษย์ที่เป็นโทนเย็นใช่ป่ะ มันก็จะดูป่วย เหมือนอันเนี้ยน้อนดูป่วยมากเลยนะคะ แต่ว่าพลอยก็เลือกชุดลองใส่สีชุดให้มันเป็นสีโทนแบบส้มๆนะ มันก็จะดูอบอุ่นขึ้น อ่า อันนี้ก็จะได้สี Final Look ที่พลอยชอบแล้วค่ะ ไปจัดแสงเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ